สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็มา ล้มต้นกระถินกันนะคะ ล้มไป หมดทุกต้นแล้วค่ะ ข้างรั้วข้างสวนของเราเนาะเขตสวนของเราเนาะ เราก็เลย มีดก็ไม่คมนะคะ โอ้ย ตัดทีนึงก็หลายครั้ง อันนี้มันเป็นถั่วแปบของเราเนาะมันขึ้น มันคุมถั่วแปบของเราเนาะเราก็เลยมาตัดมันนะคะ นี่ค่ะ มันทับถม ถั่วแปบของเรา แต่ว่าเดี๋ยวมันเหี่ยวแล้วมันก็คงจะไม่เป็นไรเนาะ มันเหี่ยวแล้วเราก็ มันก็ดีเหมือนเดิมนั่นแหละ เหนื่อยเลย นี่ค่ะ ถั่วแปบมันยังไม่มีลูกเนาะมันยังไม่ออกฝักออกลูกนะคะ นี่ค่ะ เราตัด ปีเดียวมันก็โตแล้วนะ ปีที่แล้วเราก็ล้มเนาะ ล้มต้นมันนี้นะคะ มันโตไวมากมาก เหนื่อยเลย นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ ต้นกระถินมันใหญ่เนาะ อันนี้มันเป็นกระถินยักษ์กินไม่ได้ แต่บางคนก็กินเนาะ ในสวนนี่มีกระถินสองอย่าง กระถินที่กินได้ กับกระถิน อันนี้เขาเรียกกระถินยักษ์หรือกระถินอะไร กระถินใหญ่เนาะ ต้องตัดครึ่งมันอีก พอเราตัดแล้วก็มีเนื้อที่จะปลูกอะไรอีกได้เยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ มันก็มีมดแดงด้วยมดแดงมันก็ไต่มาทำรังเนาะ ปลูกอะไรมันก็จะไม่งาม มดแดงมันมาเยี่ยวใส่อะไรเงี้ย เวลามันออกลูกออกฝักแล้วเงี้ย อย่างถั่วแปบของเรานี้นะคะ แถวนี้มันเป็นมดแดงเยอะนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดให้มันเป็นท่อนๆเนาะ มันจะได้ไม่ขวางอะไร เวลาเราจะมาปลูกอะไรต่อ หรือว่ามาทำอะไรเนี้ย มันก็ได้มีที่ว่างให้เรา มีดมันไม่คม นี่ เสร็จแล้ว เราก็ตัดไปหลายต้นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เราก็ตัดไปแล้ว โอ้ ปีเดียวมันก็เป็นต้นใหญ่ๆ เลยนะคะเนี่ย พอเราล้มต้นกระถินออกนี่มันโล่งเลยนะ ในสวนเราเนี่ย กระถินที่กินได้มันจะอยู่มุมนู้นนะคะ แถวนี้เป็นกระถินยักษ์เนาะ กระถินที่กินไม่ได้ ต้นกล้วยก็มีหน่อเยอะนะ อันนี้คือกล้วยตานีเนาะ เรากินหัวปลีมันอร่อยมากเลย หัวปลีมันจะแกงอร่อยค่ะ ต้นกล้วยตานีนี่นะคะ แล้วก็หยวกกล้วยมันก็แกงอร่อยนะคะ นี่ ปลูกปลี <laughs> พูดผิดเลย ปลูกปีเดียวนะคะ เนี่ย หน่อมันเต็มเลย มันออกหน่อมาเต็มเลย ปีเดียวได้กินทั้งต้นกล้วยนะ เราก็ตัดไปแล้ว ตัดไปแกงแล้วค่ะ แล้วก็ได้ใช้ใบตอง แล้วก็ได้กินหัวปลีมันนะคะ นี่ค่ะ หน่อมันมีเยอะเลย หน่อกล้วย ปลูกเองนะคะเนี่ย ส่วนมากในสวนนี่เราจะปลูกเองทั้งนั้นเลย ต้นไม้ใหญ่อะไรเงี้ย มะม่วงก็ปลูกเองนะคะ ในสวนทุกอย่างที่มันเห็นอยู่เนี่ย เราเป็นคนชอบปลูกนะ เจออะไรก็มาปลูก อันนี้มันเป็นกล้วยไข่พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ เขาให้มา เขาให้เป็นหัวมันมานะคะ ไม่มีต้นนะคะ เขาให้เป็นหัวมาแล้วเขาให้ปลูกแบบว่า เอายอดมันลงข้างล่างเนี่ย เอาหัวมันขึ้นข้างบน มันก็เลยขึ้นต้นมาต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่เนี่ยมันขึ้นมาเลยนะเนี่ย ตอนแรกมันมีแต่หัว ปลูกไม่ถึงปีค่ะ มีหน่อออกมาอีกแล้วค่ะ แล้วเขาก็เอากล้วยให้เราด้วยนะ กล้วยสุกของเขาน่ะ เขาบอกว่าต้นมันเล็กแต่ว่า กล้วยของเขาอะเครือใหญ่ แล้วก็หวานอร่อยด้วยเขาเอาให้มานะคะ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะมา เลาะกาบกล้วยพวกนี้ออกเนาะ เลาะออกอย่างนี้นะคะ ยังไม่ว่างตอนนี้ รดน้ำผักก็ยังไม่เสร็จรดน้ำถั่วก็ยังไม่เสร็จ มะเขือแล้วก็ถั่ว ปีนี้มะเขือไม่ค่อยสวยค่ะ เพราะว่าน้ำมันแช่เนาะช่วงที่ฝนตกอะ น้ำก็แช่มันนี่มะเขือที่เราปลูกตอนนั้น ที่มันจะตายแหละไม่ตายแหละ แต่มันก็มีให้เรานะคะ เนี่ยดอกแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำแช่มันจะเป็นแบบนี้เลย เสียดายมันกำลังจะออกลูกกำลังจะดอกนะคะ อันนี้ก็อีก กอหนึ่งอันนี้ก็กล้วยตานีนะคะ อันนี้พันธุ์นี้มาจากพะเยาค่ะ หน่อมันจะอ้วนใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย หัวปีมันเราก็ได้กินแล้ว นี่ค่ะ มันก็มีหน่อเยอะเลยหน่อกล้วยเนี่ย เราจะไม่ขยายมันอีกแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน่อเยอะเกิน เราจะไม่มีที่ปลูกอย่างอื่นเนาะ ดูสิคะ หน่อกล้วยเต็มเลยแล้วก็หน่ออ้วนๆใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะเนี่ย เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย จากต้นเดียวก็เป็นหลายต้นเลย มะม่วง นี่ก็ได้กินลูกมันไปแล้วปีนี้ กล้วยต้นนี้ก็เหมือนกัน ได้กิน กล้วยมันไปแล้วนะคะ เราตัดกล้วยมันไปแล้วต้นหนึ่ง แต่อันนี้เป็นหน่อของมันทั้งนั้นเลยขึ้นมาเนี่ย เต็มเลยหน่อมันอ้วนๆนะคะหน่อกล้วยอ่ะ อันนี้หน่อมันทั้งนั้นเลยที่สูงๆนี่ก็เหมือนกัน ดูสิคะ ปลูกกล้วยจะ ขึ้นมากเลยนะคะ เวลาเราปลูกกล้วยเนี่ย จะมีหน่อเยอะ ค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะคันนี้ แต่เราคงยังไม่ขยายมันนะ ถ้าขยาย มันก็จะมีเยอะ เปลืองเนื้อที่ที่เราจะปลูกอย่างอื่นเนาะ มะพร้าวก็ปลูกเอง อีกไม่นานก็คงจะได้กินแล้วล่ะค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ